เทคนิคใส่ลายวัสดุและควบคุมแพทเทิร์นทิศทางของลายวัสดุใน SketchUp นะครับ จริงๆจะมีอยู่ 2 แนวทางด้วยกันครับ 1 คือของตัวการควบคุมละการใส่แพทเทิร์นใส่วัสดุ ลายแพทเทิร์นนะครับ ด้วย SketchUp เองนะครับ อันนี้จะ ควบคุมลาย แล้วก็ใส่ลายในที่เราจะคุยต่อไป วิธีที่2นะคือ การ ใส่วัสดุ และ ควบคุมด้วย Vray นะครับ ซึ่งจะมีเรื่องการคุม Bump Map นะครับ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการคุม Bump Map Bump หรือว่า Displace นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้เนี่ยขอพูด ในเรื่องของตัวการใส่ลายวัสดุและควบคุมแพทเทิร์นใน SketchUp เองก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับ หลังจากที่เราเขียนโมเดลขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเขียนโมเดลขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่ select นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวโมเดลที่เราจะปูอย่างตัวอย่างจะปูพื้นนะครับ แล้วก็เลือกแถบสีใดแถบสีหนึ่งก็ได้แล้วเทลงไปนะครับ แล้วนะครับถ้าดีแล้วไปที่ edit นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น floor เป็นพื้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ไปใส่วัสดุ Vray อีกนะครับ ในตอนหลัง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกไปที่ use texture map แล้วกด open นะครับ ก็กดเข้าไปที่ตัว pattern tile เรา นะครับ วิธีการควบคุมลายจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ ในขั้นตอนนี้คือควบคุมที่ขนาดนะครับ ซึ่งต้องเช็คกับ Windows Model Info นะครับ ซึ่งใน Model Info ก็จะมีขนาด unit เป็นเมตรอยู่ไว้อยู่แล้วแต่ unit นะครับ อย่างนี้ถ้า unit เป็นเมตรเนี่ย อันนี้คือขนาด 5 เมตร 5 เมตร หมายความว่ารูปนี้มีขนาดกว้างตรงนี้ 5 เมตรนะครับ แล้วก็สูง 5 เมตร นะครับ นั่นคือวิธีการใส่เข้าไปนะครับ ส่วนวิธีการควบคุมลายแพทเทิร์นให้ขยายใหญ่หรือเล็กเนี่ยครับ เราสามารถได้ทำได้โดยการคลิกที่ Face นะครับ แล้วคลิกขวานะครับไปที่ texture นะครับ แล้วไปที่ position นะครับ ในที่นี้เราสามารถหมุนได้นะครับ ขยายก็ได้นะครับ แต่การทำในลักษณะนี้สเกลตัวนี้มันจะไม่ตรงกันนะครับ สเกลของตัวไฟล์ texture ที่เราทำมาจะไม่ตรงกันนะครับ ก็จะเป็นคนละขนาดไฟล์ JPEG ที่เรามีเปิดมาเมื่อครู่เนี่ยจะไม่ใช่ 5 เมตร แล้วเพราะเราไปดึงด้วยคำสั่งสเกลต่างหากนะครับ ก็เทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูเรื่องการลงวัสดุแล้วควบคุมลายด้วย Vray กันอีกที เพราะว่าจะมีเรื่องการคุม Vray ของ Bump Map และ Displace ที่ทำให้เกิด Texture นะครับ เบื้องต้นเราควบคุมด้วยลายวัสดุก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test render ดูก่อนเลยก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดที่ render setup นะครับ แล้วก็โหลดค่านะครับไปที่ setting นะครับ แล้วก็โหลดค่า render preset ขึ้นมานะครับ ทีนี้ render preset ก็จะอยู่ที่ของผมจะอยู่ที่ drive G นะครับ แล้วก็อยู่ที่ project แล้วก็ไปที่อันนี้นะครับของผมทำไว้แล้วก็เป็นที่ SketchUp Tutor นะครับ แล้วก็ไปที่บทที่ 2 ตัวนี้ผม test ไว้อยู่ที่ตั้งเป็น low rate for test นะครับ แล้วก็โหลดค่าเดี๋ยวเขาจะปรับค่าให้เราเองอัตโนมัติตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ติ๊ก environment เพื่อเปิดสภาพแวดล้อมถ้าไม่เปิดจะมีแต่พระอาทิตย์เข้านะครับ แล้วก็เอา material overlay ออกนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะ render test ดูนะครับ ก็กดเจ้าตัวรูปมือตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโหลด render test ออกมา อย่าลืมเอา material overlay ออกนะครับ แล้วก็เปิด environment ด้วยนะครับ ก็จะได้สภาพแสงเป็น real time ขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ซูมเข้าไปดูก็จะเห็นแพทเทิร์นนะครับรอเขาอัปเดตนิดนึงนะครับเราเปลี่ยนเป็นโหมด Perspective นะครับ Camera Perspective นะครับ เพื่อจะได้ซูมเข้าไปได้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็สั่ง test อีกทีนะครับ นะครับ ก็จะเห็นเป็น pattern line นะครับ ที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อครู่นะครับ ทีนี้จริงๆลายและ pattern ต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับความละเอียดที่เราไปใส่นะครับ วิธีคิดก็อย่างที่บอกไปเมื่อครู่นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ลายโดยที่ไม่มีการหมุนลายด้วยมือ ในลักษณะที่เข้าไปในคำสั่ง texture เนี่ย ภาพรูปนี้จะถูกดึงให้ตึงที่ 5 เมตรกับ 5 เมตร หรือตัวเลขที่เรากรอกในช่อง material นะครับ ครับ สั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเรื่อง Vray Material กันต่อที่จะใส่เข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ